นี่เป็นอะไรไม่รู้เขาใส่ดีเกลือป่ะ
ไม่รู้ว่าครูใส่อะไร
ใส่
จี ดี แอล หรือเปล่า
ดีเกลือป่ะ
ไม่แน่ใจเดี๋ยวเราเอาไปนี่ไปล้าง
เนี่ยเราเรากดเรากด
แล้วเราเราเราพับผ้าใส่เลยเหรอคะพี่
พับดิพับเลยแล้วกดครับ ค่อยกดค่อยกดโอ้ยนบแรงเยอะมาก
ต้องกดนิดเดียวเอง
แล้วโอ้แรงเยอะมากโอเค โอเคพอละ พอ
ไม่ให้กดหน่อย กดนิดเดียวเอง
ใจเย็นค่อยๆกดนะ
อาจารย์คะเต้าหู้นี่ทำกี่ก้อนคะ
พอพอพอ
น้องกดเอง
พี่โม่
ก้อนหนึ่งหรือ
นี่
ใจเย็นนะแต่โม่เหรอ
สอง สองใช่ไหมเออ
อุ้ยเบาๆลูกเบาๆเบาๆเบาๆเอามันมันออกมาเป็นน้ำขาวๆ
ไม่ใช่คุณคะ
ต้องค่อยๆบีบเดี๋ยวลูก
อ้าว
อืมพอแล้วนะ เละนะ
โม่กดแบบฟู่เลยอ่ะเออ
เนี่ยกดแรงแบบออกหมดเลย <laughs> ใช่
กดแรงไป
อ๋อ
เราเรามีอีกอันนึงเรามีอันเขาให้เรามาสี่อันไงเราสี่คน
โอเค โอเคโอเค
กดแรงเกิน
ทำไมของ
กดแรงเกิน <laughs> อะไรก็นิดเดียว
ใช่ผมเหรอ
ทั้งคู่เลยพี่น้อง
เพราะว่าต้องกดแรงอ่ะ
ใจเย็นนะ
แล้วมันต้องกดประมาณนี้พอกดปุ๊บมัน
อ่ะ
หายเกลี้ยงเลย ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราประจำ เสร็จแล้วเราทิ้งไว้เนี่ย
อืมจริงๆครับผม
โอเคอ่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นน้ำเต้าหู้กินต่อ
น้ำเต้าหู้ผมกินได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้หรอก นี่โอเคแล้วเริ่มขาวแล้ว
พอละพอละ
ไม่มีเต็ม
โอเค พี่เจ้าดองนี่ไปทำลายทิ้งก่อนพี่จุ๊จ๋า
ไม่ต้องห่วง
ต้องล้างก่อนพี่จุ๊
พอละ
นกพอแล้วลูกไม่ต้องกดโอ้ยน้ำออกมาทึมเลยลูก